สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิลนะคะ เอาสกุชชี่ที่เพิ่งสะสมมานะคะ มาให้เพื่อนๆดู
ฝั่งทางนี้นะคะสี่ชิ้นนี้รีวิวไปแล้วนะคะ
ฝั่งทางนี้นะคะ ฟิล์มกับฟิลยังไม่ได้รีวิวเลย
จะ
ฟิล์มกับฟิลนะคะ จะทยอยลง YouTube ให้ดูนะ อันนี้นะคะ ฟิล์มจะเอามารีวิวให้ดูวันนี้นะคะ เป็นปังปอนริลัคคุมะค่ะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิลรีวิวให้ดูนะ นี่นะคะสกุชชี่ปังปอนริลัคคุมะค่ะ ซื้อมาจาก
ร้านชวา
ใช่จ้า เดี๋ยวฟิล์มกับฟิลจะรีวิวให้ดูนะ นี่แกะออกมาแล้ว
ดู
นี่นะคะมีแท็กด้วย อันใหญ่มากเลยนะ อันเท่ามือเลย
ติ้ง
ฟิลดมเลย
กินขนมปัง
กินได้เปล่า
ไม่ได้
โอ้โห
ดมดมดม
เดี๋ยวฟิล์มจะบีบให้ดูนะ
หอมไหมพี่ฟิล์มเมื่อกี้
ขยำปุ๊บโอ้โห slow มากเลย
พี่ฟิล์มเมื่อกี้ดมแล้วหอมไหม
หอมดิ น่ากินด้วย
แต่เสียดายว่ากินไม่ได้
มันใหญ่มากเลยนะ
ไอ้ยาจิงจ้าเต่าจริง ไอ้ติ้ง แข็ง นี่ก็เด็ก
มัน slow มากเลยค่ะ
หนึ่งสองสามปอย
มัน slow มากเลยนะคะ โอ้โห นุ่มมากด้วย
กินหอมด้วยกินขนมปัง
นุ่มหอม slow บีบสนุกอะค่ะ มันอันเท่ามือเลย โอ้โห
ไม่มีอะไรสนุกเท่ากว่าอันนี้เลย
สีมันสวยมากเลยนะ เหมือนขนมปังเป๊ะเลย
จ้ะ
ตรงนี้จะเป็นซอสราดช็อกโกแลต ดูน่ากิน สกุชชี่อะไรเนี่ย น่ากิน น่ากิน
สกุชชี่แล้วคุณมา
สโลว์มากเลย
จัง
ฟิวชอบเปล่า
ชอบมาก
พี่ชอบนะ มันอันใหญ่ มันนุ่ม slow หอม
เพื่อนๆรู้ไหมน้องฟิวชอบตรงไหน
กลิ่น ซื้อจากร้าน
ชวา
ราคาเท่าไหร่
ไม่รู้
สองร้อยบาทจ้า โอ้
มันนุ่มมากมันสโลว์มันสุดยอดมาก
มันนุ่มหอม slow สุดยอดมากเลยใช่ฟิว
ถ้ากินได้นะฟิวกินไปแล้ว รู้ไหมนะฟิวว่าคิดว่าจะกินได้ตรงไหน ติ้ง ติ้ง
ราดช็อกโกแลต slow มากเลยนะคะ ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นนี่ slow กว่านี้แน่นอน สกุชชี่ปังปอน ริลัคคุมะนะคะ หอมนุ่ม slow มากด้วย เล่นสนุกด้วยใช่ไหมฟิว
ใช่
พี่ชอบบีบมันน่ะ มันนิ่ม slow มากเลย
น้องฟิวชอบตรงกลิ่น
กับฟิวจะกินอีกแล้ว
ถ้ากิน ได้น้องฟิวกินไปนานแล้ว
ติดตรงที่ว่ากินไม่ได้ โอ้ยฟินแทน
ฟินเวอร์
พี่ขอ บีบสนุก สนุกมากเลยค่ะ สกุชชี่ที่เหลือนะคะ ฟิล์มกับฟิวจะทยอยลง YouTube ให้ดูนะ
จ้าบ๊ายบาย อยากเอาไปนอนด้วยจริงๆเลย
ของพี่ ของพี่
ขอหน่อยนะคะ เจ้านาย